เอาละครับมาดูยกแรกนะครับทางด้านของเพชรรุ่งนะครับได้เปรียบรูปร่างครับวันนี้สูงยาวกว่าครับเดินขยับเข้าหานะครับพีรพัฒน์นี่ดูว่าไม่รีบร้อนนะครับเป็นมวยเตะต่อยรุนแรงแล้วก็ระยะหลังนี่ฟอร์มการชกก็ดีวันดีคืนขึ้นมาครับ ดูกันนะครับว่าทางด้านของเพชรรุ่งวันนี้จะอาศัยความใหญ่เป็นประโยชน์หรือเปล่าครับเอาละครับยกที่2นะครับทางด้านของเพชรรุ่งนะครับเดินขยับเข้าไปหานะครับมีแข้งมีหมัดแต่ว่าทางด้านของพีรพัฒน์เองนี่ไม่มีตกใจนะครับมีลูกถีบมีเตะสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกด้วยเกมการชกตอนนี้ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบใครนะครับแต่ว่าฮุกซ้ายของทางด้านพีรพัฒน์นี่เตือนไปแล้วนะครับเพชรรุ่งจะประมาทไม่ได้เลยครับ
เพชรรุ่งศิษย์ครูโนดมาจะมาย้ำแค้นมวยสายเพชรยินดีได้อีกคนหนึ่งหรือเปล่าครับพี่อาลี
เอาละครับตอนนี้นี่เจาะยางเข้าไปนะครับทำท่าสะดุ้งพีรพัฒน์นี่เบียดเข้าหาทันทีเลยเอาละครับวงในยังปั้มไม่ได้ต้องแยกก่อนตอนนี้ดูว่าทางด้านของพีรพัฒน์นี่เริ่มเห็นช่องแล้วนะครับมีหมัดนำไปก่อนนะครับ
พีรพัฒน์แดงนะครับน้ำเงินเพชรรุ่งเข้าใกล้อ้าวโดนเจาะยางไปทีนึง
อ้าวเดี๋ยวต้องดูมาแต่แจ้งแฟนๆก่อนนะครับเพชรรุ่งฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะพลิกมา3ไฟได้อาชีพไปเยอะแล้วนะครับมาไฟนี้อ้าวออกตัวเป็นรองออกตัวเป็นรองอ้าวเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูจอมพลิกล็อกนี่ไม่ใช่ได้มาง่ายๆครับฉายาแบบนี้ครับพี่อาลี
ครับหรือว่ามีศอกอันตรายนะครับทางด้านของเพชรรุ่งพีรพัฒน์นี่ขยับเข้าไปต่อยหมัดเนี่ยไม่ระวังนี่โดนศอกได้นะครับตอนนี้มาสู้กันที่วงในเอาละครับดูว่าทางด้านของพีรพัฒน์นี่วงในตอนนี้จะจับได้เปรียบนะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับเอาละครับบิดเหลี่ยมล้มลงไปครับ
เข้าใกล้ไปโอ้โหฮุกซ้ายลำตัวเพชรรุ่งมา ในแล้วพีรพัฒน์เอาเข้าใกล้ไปอีกล็อกอยู่ที่ข้อแขนเพชรรุ่งแม่แกเพี้ยนเหลือเกินนะครับ
นี่ครับมาเพิ่งยกที่3อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเพชรรุ่งมาเบิ้ลไป2แข้งโอ้ยพีรพัฒน์ โอ้โหเล่นหนักเล่นแรงตลอดเลยครับพีรพัฒน์
เรียกว่ามีหมัดฮุกซ้ายอันตรายนะครับทางด้านของพีรพัฒน์แล้วก็ได้ผลนะครับหลายครั้งเลยนะครับออกไปแต่ละดอกนี้เล่นเอาทางด้านของเพชรรุ่งนี่เสียทรงไปเหมือนกัน
เพชรรุ่งเริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาโอ้ยแต่ว่าไฟนี้แม่พีรพัฒน์ แม่มวยเด็ด789ลูกศิษย์พี่อึ่งอุบลแม่ลูกศิษย์เสียจี789โอ้ยตีเสียบเข้าไปเพชรรุ่งเพชรรุ่งตีอ้าวพีรพัฒน์ยังไงโอ้โหแม่จะมาโดนหักลงไปครับพี่อาลี
เอาละครับลูกนี้นะครับก็เริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทางด้านของเพชรรุ่งพยายามเบียดปล้ำในตีเข่าแต่ว่ามาโดนหักเหลี่ยมเสียทรงไปหน่อยนะครับตอนนี้ยังคงเดินเบียดตลอดพีรพัฒน์เองก็ไม่มีตกใจนะครับ
ว่ากันต่อที่มุมน้ำเงินบกเดินอย่างเดียวครับป่าตอนนี้ต้องมีของเสริมแล้วเพชรรุ่งเวลายังมีอุ้ย มาเกือบแอนตาซินออกอีกแล้วครับพี่อาลี
เอาเลยครับเบียดเข้าไปตอนนี้โดนแล้วนะครับทางด้านของเพชรรุ่งสับศอกเข้าไปเล่นเอาพีรพัฒน์นี่โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ก็ยัง ไม่ถึงกับหนักมากนะครับยังคุมเกมเอาไว้ได้ตอนนี้พยายามเร่งเต็มที่พีรพัฒน์ต้องพยายามนะครับออกแข้งออกหมัดแต่ว่าตอนนี้เพชรรุ่งขยมวงในโอ้โหแต่ว่าลูกนี้นี่มาโดนกระชากนะครับแล้วตีสวยครับมาดูกันยกสุดท้ายนะครับจอมพลิกล็อกนะครับวันนี้เพชรรุ่งจะพลิกได้หรือเปล่านะครับออกมานี่เดินต่อยหมัดสับศอกเป็นการใหญ่พีรพัฒน์เองก็มีบวกนะครับเรียกว่าไม่ใช่ยอมนะครับไม่ได้รับอย่างเดียวโต้คืนตลอดแต่ว่าเอาละครับตอนนี้เพชรรุ่งพยายามจะเร่งแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเพราะว่าพีรพัฒน์นี่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ
ดู สั้นๆแต่ว่าเตะยัดไปอีก เป็นมวยที่ไม่สูงนะครับแต่อาวุธแรงแล้วก็ระบบการป้องกันตัวใช้ได้เลยทีเดียวของพีรพัฒน์มวยเด็ด789มาอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับนี่เลยครับ True4U มวยมันวันศุกร์ให้ท่านได้ชมกันตลอดนะก็มวยสนุกมวยมันแล้วก็เป็นมวยค่าตัวแพงอีกไม่นานเกินรอนะครับได้ดูมวยใหญ่ๆแล้วก็มวยค่าตัว หลายแสนรายการเงินล้านนะครับมาต่อยที่นี่ แล้วก็ชูมือให้พีรพัฒน์นะครับมวยเด็ด789ชนะเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดไปแบบลอยลำเลยนะครับวันนี้ชกแบบเบิร์ดเลยทีเดียวพีรพัฒน์พักสักครู่เดียวก่อน